ส่งงานนะครับเป็น Mazda 2 นะครับ 5 ประตูนะครับ ส่งงานลูกค้าบ้านโป่งนะครับ มาดูงานติดตั้งเลยสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ ผมจะให้ดูมุมมองด้านหลังกันก่อนเลยนะครับ จะบันทึกทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้ตรงป้ายทะเบียนแบบนี้นะครับ คือเก็บไว้ข้างในมาดูกัน การเดินสายนะเห็นไหม สนิทเหมือนเดิมทุกอย่างเห็นไหมครับ ตัวกล้องอยู่ตรงไหนนี่เห็นไหมอันนี้คือกล้องหลังสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยตามขอบ สนิทเหมือนเดิมทุกอย่างดูมุมมองกล้องหน้ามาดูกันนะครับ การเดินสายกล้องหน้าก็ เก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ Mazda 2 สวยๆไม่ต้องเสียบกับ USB ช่องจุดบุหรี่นะครับ ชาร์จมือถือได้ปกติทั่วไปนะครับ ตัวกล้องหน้าขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย มุมมองกล้องหลัง นี่มาดูมุมมองกล้องหน้าบ้างนะครับ จากแถว2ส่องไปนะครับ ตัวกล้องจะอยู่ตรงกลางพอดีแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ ตามขอบสนิทเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สำหรับที่ลูกค้าที่นัดหมายก็จะเข้าติดตั้งตาม ที่นัดเลยนะครับ สนใจนะครับสามารถติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าบ้านโป่งนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับสวัสดีครับ